สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ ASV Talk ค่ะ ฝากน้องๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจ ASV Partner ด้วยนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่แอนเป็นยุดาสวัสดี สังกัด เอ เอส ที สำนักงานใหญ่ฝ่ายขายโมเดิร์นเทรดค่ะ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ ท่านแนะนำว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะคะ ก็ในฐานะที่เป็นพนักงานคนหนึ่งเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมที่เราเนี่ยจะออกไปช่วยกัน let's say นะคะ แล้วก็ พี อาร์ ให้กับประชาชนคนไทยแล้วก็คนรอบข้างรวมทั้งครอบครัวของเราหรือว่าสังคมรอบข้างเราเนี่ยได้รู้ว่าอาจิโนโมโตะเนี่ย ได้ทำอะไรให้กับสังคมบ้างนะคะ สำหรับ ASV ในมุมมองของพี่นะคะ เรามีหน้าที่ที่จะเสนอสินค้าที่ดีและส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความพึงพอใจให้กับลูกค้านะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ let's say ASV ให้กับลูกค้าได้รับทราบว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นดีต่อสุขภาพอย่างไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะมิโนนะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราก็นำตัว amino acid นะคะมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับนักกีฬาและกลุ่มผู้รักสุขภาพนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์ดี้ three in one และเบอร์ดี้โรบัสต้าซึ่งเราก็ปรับปรุงสูตรให้น้ำตาลลดน้อยลงนะคะ ซึ่งดีกับสุขภาพนะคะ วัตถุดิบที่เรานำมาผลิต packaging ต่างๆนะคะ เราก็มีการปรับเพื่อให้ดีต่อสภาพแวดล้อม แล้วก็เป็นการรักโลกด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ